สวัสดีครับมาร์ค
อู้สวัสดีค่
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
รอ
มาร์ค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยมาร์ค สวัสดีครับมาวันนี้เป็นเรื่อง
อืม
ครับผม
ราวที่เจอด้วยตัวเองไหมครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนครับที่ตั้งแต่ตอนมหาลัยอ่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ประมาณสัก6-7 ปีที่แล้วครับ
ครับ
คือตั้งแต่ผมฟังเรื่องผีมาเนี่ย The Shock The Ghost ผมว่าเรื่องเนี้ยก็สำหรับส่วนตัวเป็นประสบการณ์ที่แบบได้ฟังมารู้สึกว่าแบบถือว่าอันดับ
อืม
top ของเราเลยเหมือนกันที่เรารู้สึกอะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องเกริ่นนำก่อนนะครับพอดีว่าเพื่อนคนนี้ครับจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาจะมี sense ตั้งแต่เด็กๆอะครับคือเหมือนกับเห็นนู่นเห็นนี่เห็นอะไร
อืม
อืมอืม
ที่เป็นแบบสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เนาะเหตุการณ์ที่ผมจำได้หลักๆ2เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังเลยครับจะเป็นเรื่องที่ตั้งแต่ตอนเด็กๆครับพอดีเขากลับจากน่าจะโรงเรียนนะครับช่วงนี้เด็กละคนขับรถก็ขับรถกลับมาให้ที่บ้านนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ตัวเขาเองก็นั่งอยู่เบาะหลังใช่ไหมครับก็เหมือนกับคุยโทรศัพท์กับคุณแม่อยู่ครับว่า
ครับ
เนี่ยเรากำลังจะถึงบ้านแล้วนะเนี่ยแล้วเขาก็เลยเหลือบมองไปหน้าประตูบ้านครับว่ามีผู้ชายสูงอายุคนนึงใส่ชุดขาวยืนอยู่หน้าประตูครับ
<coughs>
ก็เหมือนเขาก็เลยถามแม่ในโทรศัพท์ครับที่คุยกันอยู่เงี้ยว่าเอ้ยแม่แบบมีนัดใครมาไว้หรอเห็นมีคนมารออยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แม่ก็ตอบกลับมาว่าเปล่านะไม่ได้นัดใครนะไม่มีใครมารอตอนนี้ไม่ได้นัดใครอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้เขาก็เลยแบบมองลงไปที่พื้นก็เห็นว่าไม่มีขาเหมือนลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเจ้าที่หรือเป็นอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็นแต่เพราะว่าเขามาดีเขายิ้มให้ด้วยตอนที่มองไปอะไร
เฮ้ย อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อีกเรื่องก็จะเป็นตอนเด็กเหมือนกันครับพอดีว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยไป บวชในวัดป่าครับ
ครับ
พอดีวัดป่าเนี่ยก็คืออยู่ในป่าช้าเลยแหละครับอยู่ในป่าอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าทางคุณพ่อเขาเนี่ยสนิทกับทางเจ้าอาวาสที่นั่นก็เลยเหมือนแบบไปมาหาสู่กันบ่อย
อืม
อืม
ทีนี้ตอนนั้นก็เลยมีช่วงที่ไปบวชอยู่ที่นั่นครอบครัวครับก็ไปเยี่ยมไปนอนพักที่นู่นอะไรเงี้ยครับทีนี้เหตุก็เกิดขึ้นเมื่อสักตอนกลางคืนตอนหัวค่ำพอเป็นวัดป่าเป็นอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ค่อยมีสัญญาณเนาะสัญญาณมือถืออะไรเงี้ยครับก็จะหาได้ยากใช่ไหมครับก็เลยต้องเดินออกมาเล่นข้างนอกเดินมาเล่นมือถือเล่นอะไรเงี้ยครับทีนี้ด้วยความที่
อืม
มันมืดแล้วก็เราเดินก้มเล่นมือถือก็จะก้มอยู่ท่านี้เนาะก็คือจะอยู่นี้หน้าเราก็จะมองลงที่พื้นใช่ไหมฮะพอด้วยความที่เดินเดินเดินไปปุ๊บเหมือนกับชนรู้สึกว่าชนอะไรสักอย่างข้างหน้าแต่ด้วยความที่ตาเราเนี่ยมองอยู่ที่พื้นเนี่ยครับก็คือเห็นเลยว่าเป็นเท้าสองคู่แ
อืม
อืม
ต่ว่าเป็นเท้าที่ใหญ่มากแล้วก็สีดำแบบคล้ำเลยครับแต่ด้วยความที่ตัวเองอะครับเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยรู้แล้วว่าคืออะไรแต่เนี้ยก็คือทำเหมือนใจดีสู้เสือครับก็ทำเหมือนมองไม่เห็นแล้วก็เดินเดินอ้อมไปด้วยความที่ก้มปุ๊บแล้วก็เดินเดินอ้อมขาคู่นั้นไป
ครับ อืม
อืม
พอเดิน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 หนีไปปุ๊บกลายเป็นว่าขาคู่นั้นคือเป็นเสียงฝีเท้าเดินตามมาเลยตึก
อืม
อืม
ตึกตึกตึกพอเดินมาปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าโอเคโดนตามละก็
อืม
เริ่มเร่งฝีเท้าขึ้นก็พยายามจะแบบเดินเดินกึ่งวิ่งแล้วก็ตึกตึกตึกเสียงฝีเท้าแล้วก็ตึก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 ตามมาแล้วพอตอนนั้นรู้แล้วก็คือสติแตกวิ่งหนีแล้วฝีเท้าก็ตึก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 วิ่งตามมาจนแบบหนีเข้ากุฏิหนีเข้าที่พักอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับก็หายไปอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นเหตุการณ์หลักๆที่ผมจำได้แต่จริงๆคือมีอีกเยอะมากที่เขาเจอตั้งแต่
อืม
ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนมีเซนส์นะ
อืมคนมีเซนส์น่ะ
ใช่ เข้ามาสู่เรื่องหลักของเราแล้วครับก็
ครับ
จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยครับก็ เรื่องนี้จะตัดมาช่วงประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยอะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นวันหนึ่งเนี่ยครับวันธรรมดาวันหนึ่งเลยไม่ได้เป็นวันพิเศษอะไรครับทางเพื่อนคนนี้ผมขออนุญาตแทนว่าชื่อ A แล้วกันนะครับ
อืม
ครับ
ชื่อ A เนี่ยกำลังขับรถกลับคอนโดทีนี้ตอนที่กำลังจะขับรถกลับคอนโดเนี่ยเหมือนรู้สึกแบบด้วยเซนส์นะครับด้วยความที่เขา
ครับ
อืม
เป็นคนมีเซนส์เนาะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมีคนตามเรามาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ายังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับก็ขับรถกลับคอนโดตามปกติเลยครับกลับปึ๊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 บไปถึงคอนโดก็เดี๋ยวต้องอธิบายกันนะครับว่าโดยปกติครับคอนโดช่วงประมาณสัก 6-7 ชั้นแรกอะครับของ
อืม
อืม
คอนโดเนาะมันจะเป็นที่จอดรถใช่ไหมครับเป็นลานจอดรถข้างล่างก็จะเป็นล็อบบี้เนาะประมาณ
อาใช่ๆๆ
6-7 ชั้นแรกก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็ชั้นข้างบนขึ้นไปก็จะเป็นชั้นที่เป็นที่อยู่อาศัยเป็นห้องพักธรรมดาใช่ไหมครับเขาก็ขับวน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 ขึ้นที่จอดรถตามปกตินะครับรู้สึกว่าวันนั้นอาจจะจอด
อืม
เอเนี่ยจะจอดชั้นที่6ครับประมาณชั้นที่6ครับขึ้นไปปุ๊บเลี้ยวขึ้นที่จอดรถถอยรถเข้าปุ๊บเรียบร้อยหยิบของเสร็จสรรพเดินลงมาจากรถก็ปิดประตูปึ้งด้วยความที่นิ่งๆในลานจอดรถเลยมีลมแรงๆมากๆแบบพัดฟู่เข้ามา
อืม อืม
ลานจอดรถเลยเขารู้สึกอ่ะเอ๊ะที่สองแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ปกติละสำหรับสิ่งนี้เพราะว่าอยู่ดีแบบจากที่อากาศ
อืม
อืม
นิ่งๆเลยตอนแรกไม่ได้มีลมไม่ได้ฝนตกไม่ได้อะไรเลย ก็มีลมพัดเข้ามาโอเคเขาก็โอเคมันก็ตะหงิดในใจสองรอบแล้วเขาก็โอเคเดิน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 ไปเข้าประตูแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นห้องนะครับทีนี้พอกดลิฟต์ขึ้นห้องนะครับด้วยระบบของคอนโดนะครับ
อืม อืม
อืม
ทั่วไปก็จะเป็นคีย์การ์ดใช่ไหมครับก็จะสามารถใช้ไปชั้นส่วนกลาง
ครับ อืม
กับไปชั้นจอดรถแล้วก็ชั้นที่ตัวเองอยู่ได้ใช่ไหมครับแค่สามชั้นแค่สามส่วนนี้ที่จะไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ค่ะ
สมมุติว่าอยู่ชั้น18 ก็จะสามารถไปได้แค่ชั้น
อืม
อา
18แล้วก็ชั้นล็อบบี้แล้วก็ชั้นสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับเขาก็เดินไปแล้วก็สแกนบัตรปุ๊บกดลิฟต์เขาเนี่ยตัวส่วนตัวเขาเองอยู่ชั้น18ครับ
อืม
จอดรถชั้น6ใช่ไหมฮะ 18เขาก็คิดกับตัวเองในใจไม่ได้พูดออกมาคิดกับตัวเองในใจว่าถ้าเกิดว่ามีใครหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ตามมาจริงๆนะครับเขาขอให้ลิฟต์จอดทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าลิฟต์เนี่ยจอดตั้งแต่ชั้น6ถึง 18 ทุกชั้น
อืม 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 โอ้โฮ
อู
อ
คือจอดทุก้ชั้นเลยเหรอ
ม
ครับ
โดยที่เขาไม่ได้กด
จอดตั้งแต่ถูกต้องครับ
โอ้โฮ
จอด6ถึง18เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถกดชั้นอื่นได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นชั้นคนอื่นใช่ไหมครับทีนี้มันก็คือจอด6ติ้ง7ติ้ง8ติ้ง 9ติ้งถึงชั้น18คือถ้าเรา
เออ เออ
imagine ว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วคือแบบถ้าจะออกไปไหมวะหรือว่าอยู่ต่อหรือยังไง
ใช่
อืม
นึกออกไหมครับก็แบบมัน
หนูว่ามัน
หลอน
กดดัน
อ
หลอน
ตั้งแต่แบบสองชั้นืแรกแล้วอะแล้วยังต้องอดทนอีกหลายติ๊งเลยอะกว่าจะ
ม ใช
ไม่รู้
่ๆ
ไปถึงชั้น 18
ว่าเปิดติ๊งมาแล้ว
เนาะ
จะเจออะไร
โอ้โห
เออๆๆๆ
ในชั้นไหนอะ
ก็น่าสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ยังอุ่นใจอีกนิดนึงก็คือว่าพอดีว่าเขาเนี่ยอยู่คอนโดเนี่ยก็เหมือนกับที่บ้านนะครับให้
อืม
เหมือนแม่บ้านอะไรเงี้ยครับมาอยู่ด้วยทีเนี้ย
อืม
วันนั้นเนี่ยก็คือแม่บ้านเนี่ยลงมาช่วยถือของที่รถแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปข้างบนด้วยก็คืออย่างน้อยว่าโอเค ยังอุ่นใจมีอีกคนนึงเนี่ยอยู่ยืนกับเราอยู่ในลิฟต์เป็นเพื่อนแต่คือแม่บ้านนี่ก็คืองงเลยหน้างงเลยว่าเอ๊ะลิฟต์ทำไมลิฟต์มันจอดทุกชั้นนะแต่คือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเนาะเพราะว่า
ทำไม เออ
อืม
เขาไม่ได้พูดออกมาว่าขอให้จอดทีนี้ก็คือมันก็ขึ้นไปถึงชั้น18แล้วโอเคก็พอไปถึง18ก็โอเคเขารู้แล้วว่ามันมีอะไรไม่ผิดแบบผิดปกติแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรจริงๆแหละแต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกครับคือนอนกับแม่บ้านด้วยแล้วก็วันนั้นคือขับรถกลับมาห้องเนี่ยดึกแล้วพอดึกแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็รู้สึกโอเคงั้นไม่เป็นไรก็คือวันนี้เดี๋ยวนอนที่คอนโดครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยตื่นกลับบ้านอะไรก็ว่าไปด้วยความที่อยู่กับแม่บ้านด้วยก็เหมือนกับมีเพื่อนอยู่ด้วยก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่ครับทีนี้ก็ตัดภาพมาตอนกลางคืนครับก็เข้าห้องนอนก่อนจะไปก็คือขอ
อืม
อืม
อธิบายเป็น layout ห้องนอนกันนะครับก็คือว่าห้องนอนเนี่ย
อืม
ห้องเป็นห้องคอนโดเนาะตรงกลางจะเป็นห้องเหมือน living ใช่ไหมครับห้องนึงก็จะมีห้องนอนอยู่ต่อจากห้อง
อืม
living ก็คือสามารถเปิดประตูได้เข้าไปอีกห้องนึงทีนี้ห้องนอนเนี่ยเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าหัวนอนเราพิงอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับ อืม
ฝั่งข้างหน้าตรงๆเลยตรงเนี้ยก็คือจะเป็นประตูห้องจะอยู่เยื้องๆซ้ายมือนิดนึง
อืม อืม
หัวนอนจะอยู่เยื้องๆกับประตูห้องนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟเปิดเข้าห้องครับก็คือจะอยู่ข้างๆประตูแหละก็คือเปิดประตูเข้ามาปุ๊บแล้วก็เราตบไฟฝั่งซ้ายมือเลยประมาณนั้นนี่พอตัดภาพมา
ครับ อืม
ตอนกลางคืนนะครับเป็นช่วงที่เข้านอนแล้วแล้วก็ปิดไฟมืดทุกอย่างเรียบร้อยครับก็เข้านอนกลายเป็นว่าฝันครับคืนนั้นฝันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนเดจาวูเลยครับก็คือ
อืม อืม อืม
ภาพเดิมเลยขับรถเข้ามาขึ้นลานจอดรถเลี้ยวรถจอดชั้น6ชั้นเดิมทุกอย่างคือแบบเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคราวนี้ก็คือว่าพอเขาถึงชั้น6ปุ๊บจอดรถเปิดประตูรถปิดประตูลงมาถือของปึ้งกลายเป็นว่าเรามองออกไปครับทั้งลานจอดรถอะครับเป็นนางรำยืนอยู่ทั้งลานเลยเป็นร้อยๆต้นเลยครับยืน
อื้อฮือ
อืม
อยู่ล้อมเลย
ครับ
ทีนี้คืออันนั้นก็คือในฝันปึ้งเขารู้สึกตกใจมากแล้วพอตัวจริงปุ๊บก็คือสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยสะดุ้ง
<coughs>
อืม
ตื่นจากฝันขึ้นมาโอเคอันนี้คือตัดภาพมาตอนตื่นแล้วนะครับก็คือนอนอยู่ในห้องนอนไฟปิดมืดทุกอย่างด้วยความที่พอตื่นปึ้งขึ้นมาปุ๊บสายตาเราครับตอนเพิ่งตื่นมันก็จะปรับกับความมืดคือยังมองไม่เห็นอะไรใช่ไหมตอนแรกแต่ก็ยังไปเห็นคือเขาเนี่ยส่วนตัวคือเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มละอยู่ตรงประตูเข้าห้องอยู่ตรงมุมประตูเข้าห้องที่อยู่ข้างๆสวิตช์ไฟ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ ตัวเขาเองเนี่ยมองเห็นอยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็ยังเห็นไม่ชัดว่าคืออะไรอาจจะเป็นกองเสื้อผ้าหรือเป็นตะกร้าผ้าอะไรคือเขายังไม่เห็นแต่พอสายตาเริ่มปรับความมืดได้ครับ
อืม อืม
มันก็เห็นแล้วว่าโอเคเป็นเงาเป็นรูปร่างของนางรำชัดเจนเป็นชฎาอะไร
อืม
อืม
ขึ้นมาเลย ยืนอยู่ในมุมห้องตรงนั้นซึ่งก็คืออยู่ปลายเท้าเขาเยื้องๆซ้ายมือใช่ไหมครับ
อืม อืม
เขาก็โอเคเลยเห็นแล้วว่าเป็นนางรำก็คือตกใจแล้วก็รู้สึกกลัวมากเขาก็พอสิ่งที่เราเวลากลัวเวลาเจออย่างนี้สิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับก็คือต้องการมาเปิดไฟเนาะให้ห้องสว่าง
อืม
อ๋อ
เขาพยายามที่จะเอื้อมมือแล้วก็ไปตบสวิตช์ไฟครับตบสวิตช์ไฟเพื่อเปิดไฟที่อยู่ข้างๆประตูนะครับ
อืม อืม
ปึ๊บเอื้อมมือไปอย่างนี้ด้วยความที่มือเข้าไปจะถึงสวิตช์ไฟแล้วนางรำเนี่ยเอามือขึ้นมาจับ
โอ
อืม
ใช่เพราะสวิตช์ไฟมันอยู่ข้างๆ
้
เออ
ประตูที่นางรำอยู่เลย
อยู่ข้างประตู
อืม
เขาเนี่ยนางรำเนี่ยจับแน่นเลยเขาบอกรู้สึกเลยว่าจับแน่น
ครับ
อืม
แล้วก็ฝืนมือเขาครับฝืนมือเขา
อืม
อืม
แล้วก็ขึ้นไปลูบหัวนางรำ
โอ
อือ
้ ย
เขาบอกว่าตอนที่โดนฝืนมือแล้วเอาไปลูบหัวคือรู้สึกชัดเลยว่าเป็นแบบรู้สึกถึงผมรู้สึกถึงอะไรแบบเป๊ะเลยครับ
อืม
แล้วพอลูบหัวลูบปุ๊บเขาก็ด้วยความที่โอเคตอนนั้นคือสติหลุดแล้วเขาก็สะบัดมือทิ้งแล้วก็ตบสวิตช์เปิดไฟปึ้ง
อืม
ห้องก็สว่างขึ้นมาทุกอย่างหายไปครับ
เออ
อื
ก็
ม
นะแล้วทีนี้เขาก็โอเควันนั้นคือหลุดแล้วครับแล้วก็ร้องไห้ต่อให้ตัวเองเป็นแบบ
อืม
คนที่เจอมาแบบเยอะตั้งแต่เด็กอะครับแต่ว่าเจออย่างนี้ก็คือแบบเขาก็แบบมันก็หลุดเหมือนกันไม่ไหวแล้วก็เลยแบบวิ่งร้องไห้ออกไปแล้วก็แบบบอกแม่บ้านว่าเก็บของแบบกลับบ้านตอนนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็โทรเรียกให้แบบคุณแม่ที่บ้านแบบขับ
อืม ใช่
อืม
รถมารับที่คอนโดกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะตัวเองคือสติไม่ไหวแล้วคือ
ครับ
ครับ
ขับรถกลับไม่ได้ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับทั้งหมด
อ
โอื
ม้
ย
ของเพื่อนเอคนนี้
ครับ
อืมสำคัญตรงคว้ามือเนี่ยดิ
อ๋อแต่ว่าเรา
เออ
แอบอยากรู้ที่มาที่ไปเนอะ
นั่นแหละสำคัญต่างๆอืม
ว่าแบบก่อนหน้านั้นไปทำอะไรมาไปที่ไหนมาทำไมแบบอยู่ดีๆเขามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนาะอืม
ก็คือจริงๆก็ถามเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าคือก็ไม่ได้ทำอะไรหรือว่าด้วยความที่เหมือนกับอันนี้ผมเดาแล้วกันคืออาจจะเป็นว่าคือตัวเขาเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ตั้งแต่เด็กอะครับแล้วพอมีเซนส์เนี่ยคือเหมือนกับหรือผีหรือวิญญาณอะไรเงี้ยอาจจะเหมือนเซนส์ได้ว่าคนเนี้ย
อื
เห็นเราเห็น
ม
อืม
เขาอาจจะตามมาขอส่วนบุญขออะไรอย่างนี้หรือ
อืม ครับ
อืมอืมอืม
เปล่า อะไรอย่างนี้หรือก็อาจจะเป็นได้หรือว่าแบบเขาตอนกลับบ้านขึ้นรถไปเรียกคนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างที่เคยได้ยินกันก็อาจจะเป็นได้ผมเดาว่าประมาณนั้น
อืม ครับ ได้เลยขอบคุณมากนะมาร์กนะกับประสบการณ์แล้วก็เรื่องเล่านะเก่งมากลูกนะขอบคุณ
ครับผม ครับ
ครับ
มากนะ
เล่าเก่ง
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
มากเล่า
โอ
ครับพี่บอง
เก่งมาก
เคขอบคุ
ขอบคุณ
ะ
ณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณมากคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ